สวัสดีครับ ผมชื่อนายมุมิน ยานยา รหัสนักศึกษา หกสามสองศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่ง คณะวิทยาการอิสลาม สาขาอิสลามศึกษาหลักสูตรนานาชาติครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ สตอรี่บอร์ดเรื่องการควบคุมน้ำหนักสำหรับนายดิน นายดินเนี่ยชอบกินดึก ชอบกินไม่เป็นเวลา นายดินเขามีอายุ ยี่สิบสาม ปี มีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม และมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร วัดรอบเอวได้ความยาวเท่ากับ สามสิบสี่ นิ้ว ต้องการทราบว่านายดินมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายเท่าใด ขั้นตอนที่หนึ่ง หาค่า แอล บี เอ็ม ของผู้ชาย เราจะใช้สูตร แอล บี เอ็ม ของผู้ชาย เพราะโจทย์ของเราคือนายดิน สูตร แอล บี เอ็ม ของผู้ชายคือ แอล บี เอ็ม เท่ากับ เอฟ หนึ่ง ลบ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง คือ เอฟ หนึ่ง เท่ากับน้ำหนักกิโลกรัม คูณ สองจุดสอง คูณ หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง บวก เก้าสิบสี่จุดสี่สอง เมื่อเรารู้ค่าอะไรเราสามารถแทนค่านั้นไปได้เลย จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบ คูณ สองจุดสอง คูณ หนึ่งจุดศูนย์แปดแปดสอง บวก เก้าสิบสี่จุดสี่สอง เอฟ หนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า แล้วมาหา เอฟ สอง กันต่อครับ เอฟ สอง เท่ากับรอบเอวบริเวณสะดือหน่วยนิ้ว คูณ สี่จุดหนึ่งห้า แทนค่าไปได้เลยครับ เท่ากับ สามสิบสี่ คูณ สี่จุดหนึ่งห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คือค่าของ เอฟ สอง ดังนั้น แอล บี เอ็ม จะเท่ากับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าห้า เรามาทำขั้นตอนที่สองกันต่อนะครับ ขั้นตอนที่สองจะหาค่า body fat weight ของผู้ชายจากสูตร บี เอฟ ดับเบิลยู เท่ากับน้ำหนักกิโลกรัม คูณ สองจุดสอง ลบ แอล บี เอ็ม แทนค่าเราจะได้น้ำหนัก เจ็ดสิบ คูณ สองจุดสอง แล้วมาลบค่า แอล บี เอ็ม ที่ได้มาเมื่อกี้ในขั้นตอนแรก บี เอฟ ดับเบิลยู เท่ากับ เจ็ดสิบ คูณ สองจุดสอง ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าห้า ก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าห้า เท่ากับ สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า หลังจากนั้นเรามาที่ขั้นตอนที่สาม หาเปอร์เซ็นต์จากสูตร บี เอฟ พี บี เอฟ พี เท่ากับ Body Fat Weight คูณ หนึ่งร้อย น้ำหนักกิโลกรัม คูณ สองจุดสอง แทนค่า Body Fat Weight เราได้แล้วเมื่อกี้คือ สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า แล้วมาคูณด้วย หนึ่งร้อย จากนั้นมาหารกับน้ำหนัก คูณด้วย สองจุดสอง บี เอฟ พี เท่ากับ สามสิบสี่จุดศูนย์ห้า คูณ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ คูณ สองจุดสอง ก็จะได้คำตอบเป็น เอ่อ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งแปลผลออกมาแล้วเมื่อกี้ในดินเนี่ยมีไขมันพอประมาณอยู่ในเกณฑ์พอดี ขอบคุณครับ อ่านะครับ เมื่อกี้เราได้คำนวณด้วยมือไปแล้วนะครับ เรามาคำนวณด้วยเว็บไซต์กันต่อนะครับ ว่าคำตอบที่เราได้นั้นจะได้เหมือนกันไหม เข้าเว็บไซต์กันเลยนะครับ เราเลือกเป็น Body Fat ของผู้ชาย อ่า เรา เราใส่ข้อมูลเลยครับ น้ำหนักนายดิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม รอบเอว สามสิบสี่ นิ้ว ปริมาณไขมันในร่างกายของนายดินคือ ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ซึ่งเราได้คำตอบเหมือนกันกับที่เราได้คำนวณด้วยมือเมื่อกี้นะครับ